เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ทุกท่านค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่นี่โรงเรียนรัตนบุรี อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ เป็นห้องอบรม เชิงปฏิบัติการ การอบรมเชิงปฏิบัติการส่งเสริมเพิ่มศักยภาพตลาดออนไลน์ ตลาดของดีเมืองสุรินทร์ ในแพลตฟอร์ม สุรินทร์เบส ดอท คอม รุ่นที่สี่ กลุ่มอำเภอโซนเหนือ ได้แก่อำเภอชุมพลบุรี อำเภอท่าตูม อำเภอรัตนบุรี และอำเภอโนนนารายณ์ เป็นโครงการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการตลาดออนไลน์ของดีเมืองสุรินทร์ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ขอบคุณทางหน่วยงานรัฐ ภาครัฐนะคะ จากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ที่ให้โอกาสร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กับทางภาครัฐพาณิชย์จังหวัดสุรินทร์นะคะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ทุกท่านขอบคุณ